เอฟ ซี แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยาได้ออกมาไหว้ปู่ขาวนะคะมื้อวานนี่เป็นวันพระมาบ่ได้นะคะฝนตกเกือบเที่ยงนะคะ หยุดเกือบเที่ยงนนทิยาก็เลยบ่มานะคะ จะมาไหว้มื้อนี้แทนนะคะ ของก็สั่งมาแล้วบ่ได้มาไหว้ ก็เลยมามื้อนี้แทนนะคะนะคะก็โทษขออภัยหลายๆเด้อค่ะ ปู่นนทิยามาบ่ได้นะคะมื้อวานนี่นะคะ ไหว้มื้อนี้แทนคือสิบ่เป็นหยังนะคะ นะคะนนทิยาก็จะมาไหว้ทุกพระทุกศีลไปนะคะ ทุกวันพระทุกวันศีลนะคะ ศีลนี้จะเป็นโค้งสุดท้ายในงวดวันที่หนึ่งตุลาคมสองห้าหกเจ็ดนะคะ นนทิยาก็จะขออนุญาตปูซองตามองค์ปูนะคะ เป็นแนวทางให้ เอฟ ซี ท้ายๆคลิปก็จะขออนุญาตจับปิงปองนะคะ ในงวดวันที่หนึ่งตุลาสองห้าหกเจ็ดจะเป็นตัวใดห้องกับมาลุ้นนำกันนะคะ ฝนตกนะคะ การถ่ายทำก็ยากจักน้อยมือว่านี่ตกเกือบเที่ยงนะคะ นะคะตกโปรยๆนะคะ สำหรับ มื้อนี้ก็บ่มีฝนนะคะนะคะ ที่ยาจะซองตามองค์ปู่ในท้ายคลิปจะขอจับปิงปองนะคะ ถ้าอากาศมืดครึ้มนี่จะมองเห็นตัวเลขขึ้นตามองค์ปู่นะคะ แต่ว่ามื้อนี้แสงแดดร้ายนะคะบ่รู้จะเห็นบ่เด้อค่ะ เอฟ ซี บางท่านบางคนมันก็คอมเมนต์มาว่าบ่เห็นคลิปปู่นะคะบ่เห็นเพราะว่านนทิยาบ่ได้มาถ่ายทำนะคะเมื่อวานนี่ฝนตกนะคะ ก็มามื้อนี้นะคะ นะคะ นนทิยาเห็นอยู่ขาปูกับมีแต่สามเจ็ดพี่น้องนะคะ ออกแล้วนะคะ นะคะ ซองไปอีกนะคะ มื้อนี้แม่น้องระดาบ่ได้มาแล้วค่ะ นะคะ ที่ยาก็จะซองไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวจะขอจับปิงปองนะคะ ด้านหลังองค์ปู่นะคะ หน้าฝนนี่ลำบากแกน้อยพี่น้องเอ้ยยุ่งกะลายนะคะ หากผู้ใดจะมากะพกก่อย่อเด้อค่ะ นะคะ แขนองค์ปู่นะคะ แขนข้างซ้ายเพิ่นนะคะ บ่มีพี่น้อง เอฟ ซี ทางบ้านผู้ใดเห็นเลขตัวใดก็อย่าลืมคอมเมนต์แบ่งปันกันนะคะนนทิยาอาจจะตาบดีบารมีบ่หลายอาจจะบ่เห็นตัวเลขนะคะ อ่า แขนของปู่นะคะ ตรงหน้า ถ่ายหลายอาจจะบ่ได้พี่น้องเอ้ยยุ่งก็หลายนะคะถ้าก่อย่อเราก็ยังมาอยู่นะคะ เป็นเรื่องธรรมชาตินะคะ นะคะ เดี๋ยวนนทิยาจะขออนุญาตจับปิงปองแล้วก็จะซ่องอีกรอบนึงนะคะ ปิงปองอยู่ในนี่มียี่สิบลูกนะคะ ทุกอย่างมีอย่างละสองนะคะนนทิยาจะขออนุญาตจับปิงปองปูเลขงวดวันที่หนึ่งตุลาสองห้าหกเจ็ดจะออกตัวใดก็ขอให้ออกมาตามปิงปองนะคะ จะจับสามตัวบนแล้วก็สองตัวล่างนะคะ นะคะ ตัวที่หนึ่งนะคะ ตัวที่หนึ่งคือเลขแปดนะคะ ตัวที่สอง คือเลขสองนะคะ ตัวที่สามคือเลขเก้านะคะเป็นแปดสองเก้าเด้อค่ะ อ่าสองตัวล่าง คือเลขหนึ่งนะคะ ตัวสุดท้ายนะคะ คือเลขสองนะคะ สามตัวบนเป็นแปดสองเก้าข้างล่างเป็นหนึ่งสองนะคะทั้งหมดทั้งมวลเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเดี๋ยวนนทิยาจะสรุปใส่กระดาษให้นะคะ นะคะสรุปว่าแนวทางของปู่ขาวนะคะนนทิยาจับปิงปอง ได้แปดสองเก้ากับหนึ่งสองนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ กับบ่รู้ว่าจะใช่หรือไม่ใช่นะคะ อันนี้เป็นสินโค้งสุดท้ายนะคะ ปู่ขาวให้โชคโค้งสุดท้ายนะคะ งวดที่ผ่านมานี่กับเขาโค้งสุดท้ายนะคะข้างล่างเพิ่นให้เจ็ดสามนะคะเลขออกสามเจ็ดนะคะที่นนทิยาจับปิงปองนะคะ นะคะ แปดสองเก้ากับหนึ่งสองนะคะก็บ่รู้ว่าจะเป็นเพื่อนบ้านหรือรัฐบาลไทยนะคะเฮาก็ทายทำให้เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ ยุ่งกันหลายหลายพี่น้อง นะคะ ซองอีกจักน้อยนะคะ สินนี่เป็นโค้งสุดท้ายนะคะในงวดวันที่หนึ่งตุลาคมสองห้าหกเจ็ดนะคะ ตรงเข้าปูกับคล้ายๆเลข คล้ายๆหกขานะคะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เห็นตัวใดก็อย่าลืมคอมเมนต์เด้อค่ะนนทิยาตาตาบดีบารมีบ่หลายอาจจะบ่เห็นตัวเลขนะคะ สรุปแนวทางของปู่ขาวนะคะนนทิยาจับปิงปองนะคะ ในงวดวันที่หนึ่งตุลาคมสองห้าหกเจ็ดเป็นโค้งสุดท้ายนะคะ จับปิงปองได้สามตัวคือแปดสองเก้านะคะ ถ้าตัดได้ก็จะตัดได้แปดสองหรือ แปดเก้าหรือสองเก้านะคะ ข้างล่างนี่เป็น หนึ่งสองนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะนนทิยาก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีแนวทางของปู่ขาวนะคะ